กราบนมัสการ พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการผู้มีอำนาจปกครองทั่วประเทศทุกระดับและก็ พระสงฆ์สามเณรทุกรูปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สวัสดีชาวพุทธทุกท่าน ยังมีประเด็น วัดบางคลานนะครับ คดีมันทำไมมันมันคืบมันคลานยังนะครับ ก็คาใจของชาวพุทธทั่วประเทศ วิทยากรท่านอดีตนายก สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ซึ่งเป็นมหาปริญญาหกประโยค รู้ทั้งพระธรรมวินัยและก็มีประสบการณ์ ในการว่าความบังคับใช้กฎหมายต่างๆ ก็จะมาเรียนถามท่านครับ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราคาใจกันเหลือเกินทำไมคดีมันชักช้าเหลือเกินนะครับซึ่ง ประเด็นที่จะถามท่านวันนี้ ก็มีประเด็นที่สำคัญสำคัญสองอยู่สองประเด็นนะครับขอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่าน นายดวงแก้วคารินทาครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่าน อดีตนายก ของสมาคมบัณฑิตทางกฎหมาย วันนี้ก็ขอเรียนถามท่าน ว่า ความพยายามที่จะนะครับได้นำหมายศาลเข้ามา แต่ว่าก็ เข้าไปได้แต่งานก็ไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็อยากจะเรียนถามว่า เมื่อ ท่านเจ้าวาดได้เข้าไป ในพื้นที่แล้วนะครับและมีเจ้าหน้าที่ ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองแล้วก็มีเจ้าที่บังคับคดีก็อยู่นั่นสำนักพุทธก็อยู่นั่น แล้วก็เรื่องก็ไม่จบนะครับเรื่องก็ไม่จบ อยากจะเรียนถามว่าการส่งมอบ นะครับหน้าที่บัญชีทรัพย์สินของวัดต่างๆเนี่ยตามกฎหมายมันจะต้องทำอย่างไรครับผม
ครับ เอ่อเรื่อง วัดบางคลานนี่นะครับ คราวที่แล้ว เอ่อทางท่านเลขาธิการสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ ได้ถามผมมาในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องเจ้าอาวาสท่านเข้าไป ทำหน้าหน้าที่ของท่านไม่ได้นะครับ ปัญหาการเข้าไม่ได้ก็ขัดแย้งกับบุคคล บางกลุ่ม บางกลุ่มไม่ยอมให้ท่านเข้าไป เราต้องเข้าใจ นิดหนึ่งนะครับว่ากฎหมายเนี่ยมันมีกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารกิจการคณะสงฆ์อันนั้นอันนั้นอันหนึ่งละ แล้วไงกฎหมายปกครองบ้านเมืองอีก ตัวหนึ่งแล้วนะครับกฎหมายฝ่ายปกครองนะนะครับ ส่วนพระท่านจะปกครองพระภายในวัดในไรวาอะไรต่างๆนี้เป็นเรื่องภายในของสงฆ์ที่ปกจะทำการปกครองตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ แต่วัดเป็นนิติบุคคลนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายก็เป็นคนหนึ่งในสังคมไทยนะครับนั่นนะถือว่าเป็นคนหนึ่งดังนั้นกฎหมายปกครองของบ้านเมืองก็ต้องมีอยู่ด้วย ทราบข่าวมาตามที่ท่านเลขาธิการเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้นะครับว่า ทาง สำนักงาน บังคับคดี ก็บังคับคดีตามหมายศาลแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ
ใช่ครับ
ท่านเจ้าอาวาสก็ยังเข้าไปไม่ได้ ผมต้องเรียนว่าใน ใน ในระบบการปกครองสงฆ์เนี่ยนะครับ ซึ่งเจ้าอาวาสมีอำนาจหน้าที่ดูแลทั้งบุคคลและทรัพย์สิน ได้ทราบข่าวมาว่า ท่านเข้าไปโดยสำนักงานบังคับคดีใช่ไหมที่ว่าเข้าไปแล้วจะให้ท่านเซ็นรับรอง
ครับ เอกสาร
บัญชีทรัพย์สิน และท่านก็รับไม่ได้อันนั้นมันความถูกต้องท่านรับไม่ได้หรอกไปเซ็นรับรองบัญชีทรัพย์สินแล้วทรัพย์สินไม่ได้นำมาให้ท่าน รับรองตัวทรัพย์สินด้วยแล้วใครที่ไหนเขาจะไปรับครับ รับอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเซ็นรับจากนั้นเขาบอกทรัพย์สินที่ว่านั้นไม่มีสักอันเนี่ยจะทำไง ครับแล้วท่านจะทำยังไง
ครับ
การที่ท่านปฏิเสธท่านไม่เซ็นนั้นถูกต้องแล้ว คนที่จะส่งมอบให้ท่านก็ต้องส่งมอบทั้งทรัพย์สงทรัพย์สินต้องสามารถตรวจสอบได้ วัดบางคลานก็เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าวัดบางคลานเป็นวัด ที่มีความสำคัญมาก ด้วยเหตุว่าเป็นวัดของ เอ่อ
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินนะครับ ผมเองกับพระหลวงพ่อเงินมีอยู่มีอยู่เหมือนกันครับและเขาทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากจะได้พระ ของหลวงพ่อเงิน แล้วไปบอกว่าพระของหลวงพ่อเงินมีอยู่จำนวนเท่านี้แล้วท่านเซ็นรับไปตามที่ว่านั่นนะครับแล้วตอนหลังไม่มีพระหลวงพ่อเงินเหลืออยู่เลยสมมติว่าตัวอย่างเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ
ครับ
แล้ว ความรับผิดชอบไปตกใครก็จะตกท่านท่านก็รับไม่ได้ ปัญหาอย่างนี้ก็คือว่าท่านไม่ไม่เซ็นรับนั่นนะถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วท่านปกปกป้องตนเอง ท่านก็ปกป้องได้ทรัพย์สินของวัดด้วย
ครับ
ถ้าหากเอาบัญชีเปล่ามาให้แล้วทรัพย์สินของวัดหายไปหมดจะทำไงครับไม่มีเหลือแล้วมีแต่บัญชีอย่างนี้นะครับอันนั้น จึงเรียนว่าท่านท่านพระครู ที่ท่านไม่เซ็นรับนั้นถูกต้องแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับครับ
ก็หมายถึงว่าต้องทรัพย์สินที่บัญ เอ่อที่ระบุในบัญชีนั้นจะต้องเอามามอบ
ก็ ก็ส่งมอบอะครับมันก็ต้องส่งมอบทั้งบัญชีส่งมอบทั้งตัวทรัพย์สินด้วยครับครับ
ให้ท่านเห็นอ่า ครับครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็ เห็นมีการ ขัดขวางไม่ให้ท่านเข้าไปในวัดนะครับในเหตุการณ์ วันเดียวกันนั่นแหละนะครับโดยมีท่านผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ในรัฐสภาก็รู้สึกว่าจะไปเป็น ผู้สนับสนุน
ท่าน ครับ
ในฝ่ายต่อต้านนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเรียนถามว่า การที่ฆราวาสก็ดีหรือใครก็ดีไปขัดขวาง เจ้าวาดไม่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ตรงนี้
มันมีความผิดอะไรครับอาญาไหม
ตรงนี้ความผิดในการขัดขวางเนี่ยนะครับดูตรงที่ว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีนำหมายศาลเนี่ยเข้าไปแล้วยังถูกขัดขวาง ตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่จะทำการบังคับคดีใครขัดขวางไม่ได้เลยนะครับใช้กุญแจก็สามารถทำลายกุญแจเข้าไปได้
ครับ
ถ้าหากปิดประตูก็สามารถจะ เปิดประตูเข้าไปได้ด้วยอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีครับอันนี้ไม่ต้องอธิบายเลยเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดีสามารถปฏิบัติตามหมายศาลที่ตั้งให้บังคับคดีครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจแต่เจ้าพนักงานบังคับคดีจะต้องทำให้ถูกต้องซะก่อนถ้าว่าถ้าหากว่าจะมีการส่งมอบทรัพย์สินต้องเป็นทรัพย์สินพร้อมบัญชีครับ ครับครับ
อ๋อครับ ชัดเจนนะครับ ก็ขอเรียนถามเจาะไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่า ท่านเจ้าวาดเนี่ย ดังที่ท่าน พูดมาแล้วว่ามีอำนาจบริหารจัดการอะไรทุกอย่างในนั้น
ครับ
เมื่อท่านจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะเจ้าวาดทราบว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ ครับ
นะครับและตามกฎหมายคณะสงฆ์ด้วย
ครับ
เมื่อท่านเข้าไปปฏิบัติหน้าได้รับการขัดขวางเนี่ยมันมีความผิดฐานอะไรบ้างครับ
ครับ
ท่าน
ตรงนี้อะครับผมอยากจะกล่าวถึงเรื่อง ดูเหมือน เอ่อ นานมาแล้วเขาบอกว่ายักษ์ไม่มีอะไรนะ
กระบอง
<laughs> ยักษ์ไม่มีกระบอง พระก็เหมือนกันครับท่านเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาแต่ปืนท่านก็ไม่มีนะครับอะไรอื่นท่านก็ไม่มีเหมือนท่านเป็นยักษ์ไม่มีกระบอง แต่เวลาที่ท่านจะปฏิบัติท่านก็ต้องไปอาศัยนะตามกฎหมายนะครับที่ทำทำกันมานั่นก็อาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเจ้าที่ตำรวจอะไรอย่างนี้แต่นี่ไปอาศัยแล้วท่านก็ทำไม่ได้นะครับ
ขออารักขา ขออารักขาจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ครับ
เท่าที่เราสั่งมาแล้วก็ตัดไปเลยว่าท่านอาศัยแล้วขนาดท่าน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปนี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยขนาดนี้นะครับและนี่ท่านพลตำรวจเอกจรูญเกียรติใช่ไหมพลตำรวจโทนะครับครับก็ยังช่วยไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมว่าต้องกลับไปที่ คณะสงฆ์ระดับผู้บริหาร นะครับตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่ท่านตั้งเจ้าอาวาสมานั่นนะครับมันมีปัญหาอะไรทำไมไม่ให้ท่านเข้าวัด เมื่อท่านได้รับการตั้งเป็นเจ้าอาวาสแล้วนี่มันมีปัญหาอะไรภายในอยู่บ้างหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ยินข่าวเลยครับว่าเป็นเพราะเหตุอะไรที่ไปให้ไม่ให้ท่านเข้าวัดครับเพราะอะไรครับท่านท่านเลขาท่านทราบไหมครับ
วันนี้ ข้อเท็จจริงมันยังไม่ ยังไม่ถึงที่สุด
ครับครับ
ยังไม่สิ้นสงสัยเราจะไม่พูดเรื่องนั้นแต่ที่ถามท่าน
ครับ ครับ
นายกอดีตนายกเนี่ย
ครับ
ก็คือประเด็นข้อกฎหมายถ้าหากว่ามีการส่งมอบทรัพย์สิน
ครับ
จะต้องส่งอะไรบ้างถ้าชัดเจนแล้วท่านบอกว่าทั้งบัญชีแล้วก็ทั้งตัวทรัพย์ด้วย
ครับ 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 ครับครับ
ถ้าไม่ส่งทั้งตัวทรัพย์เกิดหายก็จะต้องรับผิดชอบกับคนรับ
ครับ
ใช่ไหมฮะประเด็นที่สองที่ถามก็คือเมื่อท่านเจ้าวาดท่านเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายแต่แม้ไม่มีกำลังแต่ขออารักขาจากเจ้าที่บ้านเมืองในกฎหมายคณะสงฆ์จะใช้คำว่าขออารักขา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็คือหมายถึงขอตำรวจ ทหารปกครองอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทีนี้เมื่อเป็นท่านเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยว่าตามหลักกฎหมายเนี่ยถ้าหากขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าวาดคือท่านอยากเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ให้ท่านเข้าไปเนี่ยมันผิด ฐานขัดขวางเจ้าพนักงานไหม
มันมันก็ต้องขัดขวางอะครับเพราะเป็นท่านเป็นเจ้าพนักงานในการดูแลวัดนั่นแหละเป็นเจ้าพนักงานเกี่ยวกับความผิดทางอาญา
ครับ ครับผม ถือว่าเป็นบุกรุกด้วยไหมเนี่ย
ทีนี้ปัญหาครับ
ถือว่าเป็นบุกรุกด้วยไหม
เอ
ไปยึดวัด่อ่ะ
อมันไปถ้าบุกรุกก็ใช่ครับเพราะว่าไปปิดวัดนี่อำนาจอะไรไปปิดอะครับ
อ่า อ่าครับ
ในกฎหมายกฎหมายอาญาเลยนะครับผิดแล้วที่ว่าตรงเนี้ย
น่าจะผิดหลายมาตรานะ อืม
แล้วก็ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับเนี่ยครับที่จะท่านจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็ขัดขวางครับ
ครับใช่ ครับ
ส่วนท่านจะเข้าไปแล้วท่านจะปฏิบัติอย่างไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นเข้าไปขอตรวจทรัพย์สินตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจต้องอะไรต่างก็เป็นหน้าที่ของท่านที่ท่านจะทำต่อไปอันนี้ไม่ให้ท่านเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็แล้วท่านหวังท่านประสงค์จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อันนี้ก็ขัดขวางต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่านแล้วครับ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 
ครับ ก็ชัดเจนครับชัดเจนก็เรื่องการส่งมอบนะครับ
ครับ ครับ
บัญชีทรัพย์สินต้องมีตัวทรัพย์เข้ามาให้นับจำนวนด้วย
ครับ ครับผม
ไม่งั้นก็ รับไปแล้วมันหายก็ต้องตกความรับผิดชอบแก่ท่านเพราะฉะนั้นการที่
ครับ ครับ
ท่านไม่ยอมก็ถูกต้องแล้ว
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องการไปขัดขวางไม่ท่านปฏิบัติหน้าที่มันมีความผิดทั้งด้าน ของการ ขัดขวางเจ้าพนักงานด้วยแล้วก็คงหลายมาตรานะเรื่องการบุกรุกการไปยึดวัดการอะไรพวกต่างเหล่านี้
ครับ ครับ
มันก็เข้าข่ายหมดนะครับแต่ว่า
อืม
คนก็สงสัยเยอะนะครับท่าน
ครับ
เวลา ชาวบ้านธรรมดาทำผิดกฎหมายอย่างนี้โหเจ้าหน้าที่แข็งขันจัง
ครับ
เออถ้ากรณีอย่างนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้มีอิทธิพลมีอะไรอย่างเงี้ยทำไมยึกยักชักช้าจังทั้งๆที่กันรู้กันหมดผิดทั้งพระธรรมวินัยผิดทั้งกฎหมายทำไมถึงยึกยักชักช้าอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นที่คาใจก็ฝากท่านได้
ครับ ครับ ครับ
แสดงความคิดเห็นหน่อยครับ
ก็เรื่องเท่าที่ดูเนี่ยมันก็เหมือนที่เกิดม็อบทั้งหลายนะครับ
ครับ
ลักษณะคล้ายคลึงกันการแก้ไขปัญหาม็อบอย่างไรการแก้ไขปัญหานี้ก็น่าจะอย่างเดียวกันครับมันจะใช้วิธีเดียวกันครับเป็นม็อบเหมือนกันครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ
ดูท่าทีของท่านที่รับเข้าไปรับผิดชอบใหม่เนี่ยท่านอะไรนะท่านจรูญเกียรติเหรอชื่ออะไรนะ
ท่าน นะฮะท่านจรุท่านพลตำรวจโทจรูญเกียรติเหรอ
ท่าน อ่าอ่า
ครับท่าน
ท่านใหม่ท่านก็ ท่านก็อิงหลักกฎหมายอ่ะ
ครับ
อ่าก็ต้อง
ครับครับ
อ่าท่านก็รับปากว่าจะต้องจบลงด้วยดีจะต้องจบแน่ท่านบอกงี้นะ
แล้วท่าน ครับ ท่านครับท่านก็ต้องทำมาแล้วครับท่านบอกว่าท่านจะใช้
ก็ ครับ
อะไรนะท่านว่าเมื่อเจรจากันไม่สำเร็จก็จะต้องใช้ หลักกฎหมายจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ
กฎหมาย ครับผมครับ
เราก็ มองท่านว่าท่านจะใช้หลักกฎหมายอย่างไรต่อไปครับก็
ก็
ก็ท่านก็มีทางแหละครับก็สามารถจะทำได้นั่นก็คือ สำนักงานบังคับคดีก็ต้องเข้ามาด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะอำนาจสำนักงานบังคับคดีของเจ้าพนักงานบังคับคดีนั้นเป็นอำนาจปฏิบัติตามคำพิพากษาครับคำพิพากษาถือว่าเป็นหลักแล้วครับ
สำนักพุทธก็เป็นเจ้าภาพประสานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าก็
ส่วนถ้าเจ้าที่ตำรวจก็เป็นผู้ช่วยอะครับ
ครับใช่ครับ
เหมือนกับเจ้าอาวาสเนี่ยผมว่ายักษ์ไม่มีกระบองนั่นแหละครับเวลาท่านปฏิบัติท่านจะจับหรือจากอะไรก็ใครท่านก็ขอตำรวจนั่นเองซึ่งมีเป็นยักษ์มีกระบองก็เอายักษ์นั่นเอามาช่วยครับอันเดียวกันครับใช้อย่างเดียวกันครับครับครับ
ก็หวังว่าพวกเราทั้งหลายคงให้กำลังใจนะครับ ชุดใหม่ที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่คลี่คลายปัญหานี้ หวังว่าคงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ฝากความหวังไว้กับท่านจรุนเกียรติใช่ไหมครับถ้าผิดถ้า
ครับครับท่าน
ไอเอ่ยชื่อผิดพลาดก็ขอไว้ด้วย
ท่านตำรวจ ครับ
<laughs> นะครับท่านจรุนพลตำรวจโทจรุนเกียรตินะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับตอนนี้ก็ขอบพระคุณท่าน
ครับ ครับ ครับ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 
ทนายดวงแก้วคารินทาครับอดีตนายกสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์
ครับ ครับครับครับ
ที่ให้ความรู้ความกระจ่าง
ครับครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ ท่านก็เป็นทนายความนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้หลักกฎหมายเรื่องแบบพูดแล้วมีน้ำหนัก ผมไม่ใช่ทนายแต่ว่าผมรู้หลักเป็นพนักงานสอบสวนสอบสอบสวนมาก่อนนะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดและขั้นตอนกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยท่านทนายท่านจะเก่งก็หวังว่าจะสำเร็จลุล่วงไปดีวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการทั่วประเทศ
ครับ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 
และก็ชาวพุทธทั่วประเทศที่รับฟังอยู่นะครับหวังว่าทุกคนคงเอาใจช่วยให้ภารกิจให้ปัญหาวัดบางคลานคลี่คลายไปในทางที่ดีขอบพระคุณคร
ครั
บัสวัสดีครับ
บนมัสการครับ